โอ้เจอคุณก็ดีแล้ว
เจออะไรอะ
กำลังหาเพื่อนระบายอยู่
มันจะระบายอะไรแล้ว
ก็เมื่อคืนนะเด็กทะเลาะกับยาม
ทะเลาะกับยามไปทะเลาะกับยามทำไมแล้ว
ก็โทรหายามตอนตี 5 ถามยามว่าบิ๊กซีเปิดยัง
เออ อืม
ยามบอกบ้าไงบิ๊กซีที่ไหนเปิดตี 5ผมบอกว่าเปิดก่อนเวลาได้ไหมมันด่ากูบอกจะมาเปิดก่อนเวลาได้ยังไงเรายังเข้าไม่ได้
เออ เออ
กูก็บอกไปเลยกูไม่ได้เข้า
เหรอ
กูจะออก
อะไรไม่อยู่ทำไมในนั้นน่ะ
แวะไปขี้ ห้างปิดล็อกประตูออกไม่ได้
โอ้ โง่จริงๆตอนนี้มึงไม่ต้องไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ห้ามไปแล้วบิ๊กซีโลตัสโรบินสันเนี่ยเขาห้ามไปแล้วตอนเนี้ย
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
เขาปิดแล้ว
ไอ้หนูเขา
เวลานี้เลย มันมาให้กูตุโปะ
จะเข้าไปข้างในไหม
เดี๋ยวกูกลับไปตบคิติแม่ง
เข้าเปล่าเข้าในไหม
เขาเปล่า
ถ้าเกิดว่าเข้าในฉันให้เข้าได้แต่มีข้อแม้ต้องตรวจอาวุธใครมีอาวุธหัวขาด
วันนี้นี่เชิญกันเลยนะชนะ
กางแขนเลย
เอาของมึงไป
ไปที่อื่นก่อน กางแขน
มึงเงียบๆไว้รู้เปล่าไม่ต้องพูดเดี๋ยวโดนจับได้รู้ไหมเนี่ย รู้ไหมเนี่ย เงียบๆไว้
ขออยู่อย่างนี้ตลอดชีวิตได้ไหม รักจังเลยไป
ตังค์ที่ยืมไปคืนกูด้วย
ทวงจังเลยที่หลังกูมายืมแม่งเลย จะเข้าเปล่า จะเข้าเปล่า
เขาจะได้เจ๋อ รู้ไหม โดนจับได้มันก็รับไปคนเดียวหรือเปล่า
กางแขน กางเลย กางแขนออกจะเข้าเปล่า
เข้าครับ
มีพิรุธนะมึงอะ กางแขนดิ ถ้ามีอาวุธตาย กาง
เฮ้ยเมืองนี้เขาตรวจอาวุธกันแบบนี้เหรอ
กางแขน มองตากู
ไอ้เบลไอ้นาสนตีน มันแพงตัวละ 130
โอ้
นี่ไงไม่เหมือนเดิมแล้วแค่130แค่นี้ให้กูไม่ได้ว่างั้น
เออ
มันแพงเสื้อกล้ามกาหาดมันแพง
มึงก็เอากลับไปให้พ่อมึงเย็บใหม่ดิ
พ่อเป็นนักพากย์ไม่ได้คนเย็บจักร
สู้พี่กูไม่ได้
ทำไม
ทำไม
พี่กูเย็บเก่ง
พี่คนไหนอ่ะ รับจ็อบเยอะจัง
หิวหรือเปล่า
ไม่มีครับพี่ โอ้
นั่นไง
โหพี่
นั่นไง เนี่ย
โอ้
คืออะไรอ่ะ
โหมันจะโวย
คืออะไร
บีบเต็มไม้เต็มมือเลยไอ้สัส
ระเบิดอ่ะ
ไม่ใช่ครับพี่
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
โรตีเหลือแป้งอีก2ตัวจะกินไหมเดี๋ยวม้วนไอ้แดง
เงี้ยแล้วเชิญ เข้าไปข้างใน หาเยอะเหรอไป
ไอ้มาม่าคนนี้มีซาดิส
มึงจะเข้าเปล่า
อ๋อฉันไม่ทานข้าวเปล่าฉันทานรสดี
กูบอกว่ามึงจะเข้าไปข้างในหรือเปล่า
อ๋อ
มาเนี่ย
อ๋อ
มึงเห็นเพื่อนมึงไหม ดูเพื่อนมึงเป็นตัวอย่างกางแขน
ดีๆนะฉันดามขามา ขาหักขาหัก
ถ้ามีอาวุธมึงตายนะกูบอกก่อน
อือ
หาว่ากูใจร้ายเลย
อืม
นั่นไง นั่นไง ว่าแล้ว
พี่เดี๋ยวอีเล่มในหัก
คิดอะไรไม่มีผิดเลย มึง ผ่าน
และจะค้นทำส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ ดุนขนาดนี้ ไม่เจอ ไม่ค่อยอยากเดินเลย
เฮ้ยเร็วๆเว้ยหน้าพระที่นั่งเร็วๆทำไมเล่า
มันเดินเร็วไม่ได้
นั่งให้เรียบร้อยด้วย
ไอ้สอน ฝีมือระนาดเองยังทำคาเซนะ
นั่งดีๆนั่งดีๆเร็ว
ไม่นั่งหรอกนั่งไม่ได้
มันก็ต้องนั่งได้สิ นั่งดีๆ
นั่งไม่นั่ง
บอกให้มึงนั่งไง
ไม่นั่ง
ทำไมไม่นั่ง
ลมมันเย็น
บ้าโฆษณา นั่งเฉยๆ ขอเดชะบัดเดี๋ยวนี้มากันพร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมาก
เอ้ย
ทหารข้า
เอ้ยไอ้หนูระวังหอกไปอยู่บนจุด
พวกเจ้าเดินทางไกลมาจากอินเดีย เพื่อมาชมการเชือดเนื้อโดยเฉพาะเลยอย่างนั้นเหรอ
สรามสรามนะเจ้านาย
เจริญสุขเถิด
อีนี่ฉันจะมาชมการเชือดเนื้อของราชบุตรแก้วฟ้านะเจ้านาย
ขอบใจมากที่มาเป็นเกียรติให้กับเราในวันนี้
สรามสรามนะจ๊ะนายอีนี่ฉันมีภารตามาโชว์นะจ๊ะนาย
มีของมาโชว์ด้วย
ใช่จ๊ะนาย
โอ้โหน้องพี่เคยเห็นการเต้นพลตะหรือเปล่า วันนี้คงจะได้เห็นแล้วล่ะน้อง
ขอเดชะ เจ้านายอีนี่ฉันอยากจะ เห็นหน้าองค์ราชบุตรแก้วฟ้านะเจ้านายคนไหนนะเจ้านาย
ก็ได้ ก่อนที่จะเต้นพลตะ เราจะขอแนะนำให้เจ้ารู้จัก ไอ้แก้วฟ้าซะก่อน ทางด้านซ้ายมือของข้า นี่แหละไอ้ราชบุตรแก้วฟ้าที่จะโดนประหารวันนี้
องค์ราชบุตรแก้วฟ้า
เฮ้ย มีอะไร รู้จักกันเปล่า อย่า ยังไม่พิรุธ ทำอะไรอ่ะไว้หน้าเจ้ากูด้วย
เฮ้ย มีดมึงโดนหัวกูแล้ว
ขอโทษกระหม่อมไม่ถือ
อีนี่ฉันโชว์ได้หรือยังจ๊ะนาย
เอาถ้าพร้อมแล้วก็โชว์ได้เลย
ได้เลยจ๊ะนาย หัวจ๋า มิวสิก